ฮัลโหลสวัสดีสวัสดีสบายดีค่ะเอฟซีเ mm hmm. บิรสุขูสุขคนเบจจ้มามันนี่เฮากะมาอยู่กับซองสล่าซา,ารตะปือคือเก่าจาพี่น้องพือได้ที่ค่ะมารับช่มคลิป้องแรมมันนี่กะฝากเป็นกำลังใจให้น้องหลาคือเก่าเด้อสวยกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ให้น้องหลาคือเก่าจาพี่น้องมือนี้สลา,ากะสีผ้าพี่น้องมาเห็ดเวียกมือสดถ่ายเลยจา้าเดีเ๋ยวมมาฟังมาเฮามาเบิงเเ่งน้ำกันว่ามือนี้แบบเก็ดเวียกมือสถ่ายเนาะว่าน้องหลาจะได้เงิน เมื่อบ้านจักแสนน้พ,นาาน Urban, นนพี่น้องจักแสนกีบเด้อบะแมนแสนบาทพี่น้องโอเคตอนนี้ค่ะกระชิพาพี่น้องมาเบ่งาการเห็ดเบียกของเฮาก่อนคือเก่าพี่น้องจ้ะตั้งแต่น้องลาเห็ดเบียกมากับเห็ดเบียกเหมือนเดิมนี่แหละ เห็นอยากตัดอ่ารูกล้วยนี่แหละคือว่าพี่น้องโอเคน้องล่ากัเพิ่งมาหูนำเอฟซีว่าที่จริงแล้วเนาะคนจีนเข้าเป็นยังเข้าตองตัดลูก,กล้วยเลยกับใบกล้วยตัวมันตายสังใบตอกใบตองอียังหนาพี่น้องเลยกับเป็นยังเข้าตองหายมันเรืออันนั้นกกหนึ่งอีสังหนาเขากับมาหูเนาะเพราะว่าเขายังหายกกมันงามเนาะพี่น้องเขากับอยากขายแบบว่าอียางก็เข้าเอินเนาะโอ้ยน้องล่าลืมแล้วเขาวอาอียังวะ <c oughs> ลืมไปแล้วหนึ่ง เอาตัดลูกกล้วยออกไปเพราะว่าอยากให้กกหนึ่งให้มันเกิดมาแบบมันมีมากแบบว่าที่อุดมสมบูรณ์นะแบบว่าพอหายมันยังประมาณนี้แหละโอ้ยลืมเลยพี่น้องเอฟซีเพิ่งบอกวันนี่เอง,เ,องเ,หเห็นว่าคอมเมนต์วังกี้เนาะเพิ่งอ่านคอมเมนต์นกจากพี่น้องเพราะว่าน้องหลกักกะตอนขอโทรหาเอฟซีหลายๆเดอ้อช่วงนี้กะค่อนข้างตอบเมนซาเนาะพี่น้องเพราะว่า น้องหล่ะค่อนข้างบอกว่าตอนที่เวี่ยงนะบอมีสัญญาณนะพี่น้องอีกอย่างน้องหล่ะก็ค่อนข้างบอกค่อยว่างเนาะก็เลยไปตอบอ่าคำตอบ fc ในฮามีนกาซีซ่าในน้อยหนึ่งนะพี่น้องจังใดกับน้องหล่ะกับซีผ่ายามเข้าไปตอบคอมเมนต์ fc ให้ครบทุกคนเลยเด้อเพราะว่า fc คอมมิคอมเมนต์มากกัแบบว่ายังบ่ทันตอบกะกะขอโทษขออภัยนำในไลน์จ้าเดี๋ยวน้องหล่ะกับซี ต่อไพเบิร์เลยจ้ะต่อเบิร์ทุกคนเลยที่เขามาเมนในคลิปเนาะเพราะว่าซวงนี้น้องลักกะมาเห็ดหยกพี่น้องสัญญาณกับบ้ค่อยมีอีกอย่างน้องลากกะค่อนข้างบ่อย่าบ้ค่อยสะดวกเนาะเพราะว่าลินโทรศัพท์กะบางครั้งกะได้ลินนะพี่น้องเพราะว่าคือหูก,กันแหละน้องหลาเห็ดหยกมาแต่หกโมงครึ่งห้าสิบโมงครึ่งแลวกะจังได้นนพักผ่อนสองสัโมงนะพี่น้องตอนพักผ่อนกะ ก็สิกินเข่าเนาะกินเขา่ากินน้าแล้วกะสีนอนฮานะพี่น้องนอน,นอนพักตอนเพลนสีหนะ้าก็มาลงเวียกลงงานแบบนี้คือเกา่าก็เลยบาค่อนข้างว่าได้ตอบคอมเมนต์เอฟซีเลยจ้าจะได้กะขอโทษขออภัยลำลายเลยเดี๋ยน้องลาสีเข้าไปตอบคอมเมนต์เอฟซีน้ำหลังนะจ้าอ่าตอนนี้มาเบิ่งการเหตุเหยี็ดงานหอาก่อนกะแบบนี้คือเกา่แบบเกาเนี่ยแหล,ะ,ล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 ,ะ,ละจ้าพี่น้องกะเห็ดเหยียดแบบสายแห้งเนาะ น้องลาสะออนค่าแรงของเขาเจ้านะพี่น้องเห็นเอฟซีคอมเมนต์มาคือกันแหละว่าเขาเฮ็ดเวียกอยู่อยู่เกาหลีบอร์ดว่าอยู่ประเทศไทยนี่แหละแต่ว่ารายงานกะโคตรแพงเลยไรวันหนึ่งหันซี่ห้าร้อยบาทเนาะคือแบบขั้นต่ำกะสามร้อยนะพี่น้องสามร้อยซี่ร้อยกะแพงนะพี่น้องแต่ว่าทางบ้านน้องลานี่ร้อยหนึ100่งร้อยร้อยหนึ่งร้อยหกสิบบาทประมาณนี้เพระมาณเจ็ดเจ็ดสิบแปดสิบพันนะพี่น้อง บางทีกะสองร้อยเนาะคันว่าแพงสุดกะสองร้อยสองร้อยบาทต่อว,วันหรือว่าแสนหนึง่งแสนปลายเนี่ยแหละคันว่าเป็นเงินก,กีบกระไ้พี่น้องแต่ว่าเงินแรงงานของคนไทยเขาเห็ดเหยียบอยู่ประเทศไทยโบหรือว่าอยู่ประเทศอื่นๆเขากะแรงงานกะที่สูงกว่าประเทศลาวนะพี่น,อน้องเนาะประเทศลาวนี่คันว่าคนจีนคนเวียดมาสนับประธานกะหรือว่ามาจ้างเขาเห็ดเหียบนำเขากเขาสีจางใงราคาที่แบบ ตำนะพี่น้องแต่ว่าเฮาซึกว่าแพงที่สุดเลยแหละเพราะว่าขั้นคนเล้าเฮาจ้างเองกะมันบ่อหอดลอยหนึ่งสองลอยพี่น้องบางทีกะสีหอดว่าหกเจ็ดสิบบาทเท่านั้นแหละพี่น้องเพราะว่าหา 60, หกสิบพันเนาะแต่กีก,กีหันแหงหายพี่น้องขาแรงความมันต่ำไปดำหน้าเข้าเจ้านี่วันหนึ่งท้า้เกาะประมาณสามสิบบาทพี่น้องเพราะว่าสาวพันนี่แหละสาวพันสามสิบพันเนาะตะกีฮะนะ แต่เดี๋ยวนี้กะมีคนเวียดคนจีนมาสนับประธานหรือว่ามาเฮ็ดบริษัทแถวนี้กะว่าเข้าแเจงเออว่าเข้าจจางหรือว่าค่าแรงกะสิเพิ่มขึ้นนิดนึงนะทาอิดกะไปเฮ็ดเบียดนำนำเบียดก็คือแบบเฮ็ดยางพลาหยางยาะพี่นอกะค่าแรงตอนนั้นกะเส้าห้าพันกีบเนาะแต่อะไรเงินบาทปุูว่าเท่าไรเขากะบ่ฮบหูคือการพี่นงมื้อนี้กะหลังจากเฮ็ดเบียดกะสิเมื่อบ้านเลยได้พี่นองคลิปดีก็ได้ ฮ็ดียาเคิดงานแล้วกับมาทายหูทายหอยอยู่นี่แล้วจะพี่น้องมองเก่านี่แหละมองเก่ามองเดิมมองที่เขาพาพี่น้องมาตะกี้ตะกาวันนั้นแหละคลิปเก่าเก่าคลิปไม่กับสิพอกับบรรยากาศเดิมเดิมมาพี่น้องเพราะว่าพี่น้องล่ะกามาเฮ็ดียกกคิดงานนะน่ะพี่น้องกับบรรยากาศแบบเดิมเดิมซ้ำๆนี่แและจังไลยกจะเฝ้าเบื่อกันเด้อเดี๋ยวองละสิพาพี่น้องเมื่อบานกันจ่ายพี่น้องหลังจากได้เงินได้คำแล้วเนาะโอเคกลับบ้านได้บัดนี้ตอนนี้เฮากะ ขึ้นมอเตอร์ไซค์กลับบ้านวาซานเนะดดาะขี่รถจักรตัวเองไปหิริเวียกมาพี่น้องขอเงินขอค่าน้ำมันรถกับบ่อหายจีนเดยกะอืมแบบโหดมากวาซานเมื่อนี้น้องลากาสิม,เมาเว้าเรื่องได้เงินมาเนาะเมื่อนี้น้องลากาเห็ดเวียกประมาณอยู่หาวันหกวันพี่น้องกาสิไดเงินกาซีแสนแปดสิบพัน 40, 000, 80, 000, 100, 000ก,กีบเนาะซีแสนแปดสิบพันกรี๊ดกาเฉใดวะอ่าบ่อหอดหนึ่งพันบาทสำนะเท่าใดเนาะประมาณ สามร้อยสี่ร้อยบาทประมาณนั้นเลยพี่น้องบ่หอดบ่หอดหนึ่งพันบาทสภาวะเดี๋ยวนี้นี่หนึ่งพันบาทกับหกแสนหาสิบพันกีบแต่ว่าน้องหล่าได้บ้านนี่เฮ็ดเรียาหกวันได้พี่น้องเอ้ยหกวันหกหมื Mother, ่นนี่แหละอ่ากสิได้อยูซีแสนแปดสิบพันกีบกับสี่ประมาณสามร้อยห้าสิบบาทหรือว่าสามร้อยแปดสิบบาทประมาณนี้ถ้ารายเป็นเงินบาทนะพี่น้องน้องหล่าก็ค่อนข้างสิ่รายเงินบาทไม่ค่อยเป็นนะพี่น้องเอาโอเคเอฟซีคนได้ลายเงิน เงินบาทกับเงินกีบใดกะไปไล่เบิง้งนะพี่น้องว่าถือเทไรกันแท้เพราะว่าน้องหล่าก,ก็ได้เงินซีแสนแปดสิพันกีบน่าน้องหล่าเหตุอยากหกวันเลยพี่น้องโอเคตอนนี้เขากะมาหอดเมืองสันส่แล้วจ้าเมืองสันยินดีต้อนรับกับหอดเมืองเจ้าของล้วออบัาทนี้เพราะว่าน้องหล่าก,ก็ไปเหตุอยากอยู่ที่เมืองไซเซธาเลยจ้าพี่น้องก็ไกลเติบจากบ้านเฮาอยู่เนาะเออบรรยากาศอยู่บ้านเฮากับโคดีเลยได้นี่ ดีมากๆเลยตัวนี้ก็มาหอดที่ไก่ชีฮหอดบานเลยเนาะไก่ชีฮหอดมองตลอดตลาดนะพี่น้องอันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่ทงให้ทงหน้าแถวนี่แหละแค้มแถวแค้มทางละนี่แหละอ้เขาให้เขานาเขาก็สวยงามมากบรรยากาศก็โคตรดีเลย ขี่รถก็เย็นเนนพี่น้องที่แรลกหลองหลักลก็คิดว่าฝนสีตกเนาะหนะ่ะฝนสีตกสุดท้ายมากกปลอดภัยดีมาฮอดเทื่อนกับฝนบ่หมามฝนบ่ตกเนาะพี่น้องถือว่าโชคดีคลองเฮาอีกแล้วเฮาขี่รถมาฮอดบ้านแล้วจ้ะบรรยากาศเบื่องทางไรก็มีเตพ้แต่พาดแหลวกะบรรยากาศโคตรดีมากเลยเพราะมันมันมีหมอกมียังหนะพี่น้องตอนนี้เฮากะเมื่อฮอดเสดล้วเนาะอันนี้บาชี้ทาเออเฮาอดเฮาเมื่อฮอดเถือขัว ขัวน้ำปลาพี่น้องเนี่ยซีไฮเบิงน้ำมันสีนิใหญ่บอกเออใหญ่เติบพี่น้องข้อสองน,นี้ฝนตกประสาทเ <c oughs> สียงคอบมอ่ค่อยดีนะไก่ชิ้นห่อตลาดอะได้พี่น้องจะหน่อยก็บห่อตลาดแล้วอันนี้นี่เป็นแบบครัวเก่าครัวเดิมที่เฮาเคยพาเอฟซีไปแหละพี่น้องเพราะว่าตอนนั้นน้องหลักก็เคยรีวิวบ้านเมืองไฮเอฟซีเบิงเนาะอันนี้ก็คือลูกซันไฟมังเกิลพี่น้องนี่ก็หอดเมืองซันไซเฮากับซีโอกับลูกซันไฟนี่แหละ โคดอยู่นี่ละจ้าพี่น้องล้วก็มว่าพอกับข้าเาขายเครื่องเนาะแคมทางตกมักแ่งเออบางไม่อี่งยังลายสนิทประสันแน่มนเมืองอเมื่อสั้นไส้เฮากับสีพอกับลูกซ่อนไฟนี่แหละอยู่ตลาดนี่แหละไพ่ามาหอดจอดเทิงกับหอดลูกซ่อนไฟก็ถือว่าเป็นเมืองสั้นไส้เป็นบ้านที่นองหล่ายอยู่ลยจ้านี่ก็เฮามาหอดที่ตลาดค่ตะตลาดบ้านเฮาตลาดเมืองเฮากับประมาณนี้แหละนี่แบบนี้เลย น้องหลาบ่เคยพาพี่น้องไปตลาดแจกเทื่อเพราะว่าน้องหลาบ่มีเงินไปตลาดานะพี่น้องถ้าน้องหลามีเงินสิพาพี่น้องไปแล้วตลาดเศร้าแต่ว่าเฮาบ่มีเงินอดใจรอก่อนเด้อถ้าท้องหลาได้เงินก่อนจากสิพาพี่น้องไปแล้วตลาดหาซื้อกินซื้อยากรับรองว่าบรรยากาศดีมากว่าซานเราตอนนี้ก็อดใจรออดใจคอยนํากันเด้อว่ามือได้น้องหลาสิพาพี่น้องไปแล้วตลาดเศราอยู่เมืองฟารนไซฮาเนาะเพราะน้องหลาบ่ค่อนข้างไปบ่มีเงินนะพี่น้อง่วงนี้ก็บ่เคยได้ออกตลอดตลาดดอกกินอันนั้น แล้วกินอะไรยากกะไปหาเอาเนาะพี่น้องไปหาอยู่ปูอยู่ปลานแหละหาหนามกม,ม,มาใหม่หาเห็ดหาหอนสิละหาเก็บผักเก็บซอยอยูใ่ในไฮในสวนนี่ยแหละจ้าพี่น้องบางอนคางบางอนไดือดซื้อป้าซื้อสินตลาดดอกจ้ะพี่น้องเอ้ยกินแต่แล้วรรมาสัดนั่นล้วนนะนะเออตอนนี้เหากมาห่อเทือนเ่าแล้วเด้อนี่เ่าเทีนเ่าแล้วหกอกก็พอพอใจเลยบรจากนี่เบิ่งก่อนเาสิพอใจไหนอยู่กันนี่ก็ได้ นี่อันนี้คือคเกดของเราเองมาหอดแล้ววะซ่านวิพายอยู่เลยจอ๋มีแต่นางยมนางยยมหนมาหอดเทือนแล้วค่ะสองคนหันกระหามนับเงินนับคำสุดท้ายหามมาพอกับยิงแมมค่ะเผนกำลังเราไม่เนะเาะเราไม่ผลว่ามืออื่นนี่เออลืมบอกพี่น,อน้องเนาะมืออื่นนี่เป็นมือที่เฮา เฮ็ดอันนั้นบุญบ้านพี่น้องเขาสิสูตรบ้านสูตรยังหนะนามืออื่นเขาก็สิไปพอก,กับบรรยากาศแบบปะไปฟังทมพังเทะนี่แหละจ้ะพี่น้องเพราะว่าเขากะถือศาสนาสองอย่างเนะาะศาสนาพุทธกัาศาสนาพีพี่น้องเขาสิแป้งหีดบ้านเนาะศัทธามืออื่นเสาเนี่พี่น้องเพราะว่ามือมืออื่นเสาเนี่เป็นมือเขาแป้งหีตบ้านเอาครูบายอสังมาหนะนาพี่น้องมามาอยังมาเฮ็ดนลำล้ำรอกน้ลำรดอยู่บ้านในซ้างประมาณนี้แหละ ขากบับโอโห้คือการรามึงไปเบิกน้ำกันว่าสิเป็นดาไรพี่น้องแต่ว่าข่ากระซีเห็ุแบบนี้แหละโอเคตอนนี้ซูคิวข่าวกับซิตำม,มักแต่งกิดนก่อนโอเคตำมแล้วขาก็กินบัน,นี้พี่น้องบอทบาไปกินแล้วยัียบๆเงียบๆกะจบคลิปสำนีไรเด้อพี่น้องเด้อโอเคกันเลยคลิปมอนีกะขอจบคลิปสำนีจาไปพบไันไหมในคลิปหน้าเลยพัติคาวมารับชมคลิปน้องหลากะ ขอบอกขอบใจนา Arrow, หลายๆเด้อมันนี้ขอดัตไว้สำนีจบที่คลิปที่ตำมักแตงใส่น้ำเสียน่ะเห็นดำๆก็คือน้ำเสียเด้อเพราะว่าวันนี้ข้าว ну. ่มีปลาเล็กข้าก็ซิกินน้ำเสียในเลจ้าในอร่อยไหมหน้าตาเป็นอย่างนี้กระแสมากนะใครมักกินน้ำเสียรับรองติดอกติดใจแน่นอนกินงับงามงามงาๆงแล้วก็อิ่มอิ่มในวกันนอน่ตวันนี้โอเคจบคลิปเท่านี้ยังบ่ทันสุดค่ะ ขอตัวสันมนนิดลวเด้อตอนนี้ก็อยากนอนเหงเล้ววะั้า,ากินข้าวแล้วก็น,นอนต่อบันนี้จบคลิปไปที่มักแตงเลยจ้านี่ตามักแตงยั่วๆยปักแตงห้กิบเกาวใส่น้ำเสียรอร่อยๆอมากกรุบกริบกรบกริบขอตัวคะบ๊ายบายค่ะ